ความเชื่อในการปลูกต้นไม้ไว้ในบริเวณบ้าน ตามตำราภูมิชาติว่าไว้ ผู้ใดจะสร้างบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นมงคล ให้ปลูกต้นไม้ไว้จึงจะดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กระมัง ชาแนล จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ต้นงาช้างหรือว่านงาช้าง ว่านงาช้างแต่เดิมไม่ได้อยู่ในตระกูลของว่าน แต่เนื่องด้วยสรรพคุณในเรื่องของการเป็นยา ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ ว่านงาช้างจึงถูกเรียกว่าเป็นว่าน เพราะด้วยสรรพคุณของว่านงาช้าง ตามความเชื่อในสมัยโบราณ ว่านงาช้างจะช่วยปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน ป้องกันคุณไสยและมนต์ดำ เรียกโชคลาภดีๆเข้ามาสู่ตัวบ้านเสมอ ในเรื่องของการเป็นสมุนไพร จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นว่านนั้น เพราะคนในสมัยโบราณจะนำต้นว่านงาช้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนหัว ส่วนลำต้น มาต้มทำเป็นน้ำสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกาย จึงถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ ทั้งยังเป็นยาบำรุงโลหิต ช่วยในการอยู่ไฟของสตรีหลังคลอด ว่านงาช้างหรือต้นงาช้าง จึงเป็นว่านที่ช่วยในการปกป้องคุ้มครองสตรี ถือเป็นความมงคลอีกส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีสตรี หญิงสาวหรือลูกสาว ให้นำต้นงาช้างหรือว่านงาช้างมาปลูก จะเป็นการช่วยปกป้องคุ้มครองอีกทางหนึ่ง เพราะเป็นว่านที่ช่วยในการขับโลหิต ช่วยในการอยู่ไฟของสตรีมีครรภ์ในโบราณ จึงมีความเชื่อสืบทอดกันต่อมา ว่านงาช้างหรือต้นงาช้าง จึงเป็นว่านที่ช่วยปกป้องคุ้มภัยให้กับผู้หญิง บ้านไหนที่มีผู้หญิงโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีลูกสาว ให้เอาความมงคลของต้นว่านนั้นมาปกปักรักษา ด้วยการนำต้นว่านงาช้าง หรือต้นงาช้างมาปลูกลงในกระถาง โดยการปลูกให้เริ่มปลูกในวันอังคารช่วงบ่ายแก่ๆ ซึ่งถือว่าเป็นมงคลยิ่งนัก แล้วเอามาตั้งไว้ที่หน้าบ้าน โดยสมัยโบราณจะมีการนำต้นว่านงาช้างมาปลูกเป็นรั้วเพื่อป้องกันภัยต่างๆ จึงขอเชิญทุกท่าน บ้านไหนที่มีลูกสาว ปกป้องคุ้มภัยให้กับลูกสาว ให้ปลูกต้นงาช้างใส่กระถางแล้ววางไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ด้วยความเชื่อในเรื่องการให้คุณของว่านงาช้างในการปกปักรักษา โดยเฉพาะเมื่อผู้หญิงในสมัยก่อนคลอดลูก ว่านงาช้างถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ จึงนำมาต้มเพื่อเป็นน้ำบำรุงโลหิต หรือเป็นยาสมุนไพร เมื่อมีคุณอนันต์มากมายเช่นนี้ คุณของต้นว่านงาช้างจึงมีความปกป้องคุ้มครองโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้หญิงในเรื่องของการกลั่นกรอง การป้องกันคนไม่ดี คนที่จะเข้ามาหาลูกสาว หาหญิงสาวหรือผู้หญิงที่อยู่ในบ้าน ก็จะเข้ามาโดยมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลเข้ามาหานั่นเอง การดูแลเพื่อขอคุณจากต้นว่านงาช้าง ให้ปลูกในวันอังคารตอนบ่ายแก่ๆ บ้านที่มีลูกสาวให้นำต้นว่านงาช้างนั้นปลูกลงในกระถางแล้วนำไปตั้งไว้ที่หน้าบ้าน ทุกๆครั้งที่มีการรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย หากจะถือเอาความเป็นมงคล ให้ทุกท่านได้ท่องคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาลาโภโหนตุ ภวันตุเม มหาลาโภโหนตุ ภวันตุเม มหาลาโภโหนตุ ภวันตุเม ด้วยความเชื่อของต้นว่านงาช้าง ผู้ใดที่ปลูกแล้วออกดอก ผู้นั้นจะสำฤทธิ์ผลดังคำขอ นำมาซึ่งโชคลาภความเป็นสิริมงคล หากเราทำทุกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยจิตใจ